The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ ก็เป็นรายการที่ผมจะเอาแนวคิดเกี่ยวกับ OKR หรือ Objective and Key Result เนี่ยมาแชร์ทุกวันพุธนะ ถ้าใครสนใจแล้วเพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรก แล้วสนใจเฉพาะเรื่อง OKR เนี่ยก็ฟังได้ย้อนหลังไปวันพุธนะครับ ทุกวันเริ่มตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีชื่อ OKR Weekly แยกไปเลยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่องของ Nopadol's Story นะ เป้าหมายหรือจุดประสงค์ก็อย่างที่เรียนนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปบรรยายได้ไป ทำวิจัยเกี่ยวข้องกับ OKR มาตลอด โดยเฉพาะในองค์กรในประเทศเราเนี่ยผมยังเห็นว่ามันยังมีหลาย ๆ ท่านที่อาจจะยังเข้าใจในเรื่องนี้ได้อย่างไม่ครบถ้วนเนี่ยแล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสจะได้ไปบรรยายให้กับทุกท่านในทุกองค์กรนะครับ เพราะว่าก็มีงานประจำเป็นอาจารย์อยู่ที่ธรรมศาสตร์นะ ก็เลยขออนุญาตผ่านสื่ออันนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้ฟังได้ฟรีเลยนะครับถ้าท่านติดตามมาตั้งแต่ episode ที่ 1 จนถึง episode ที่เกือบจะ 20 อยู่แล้วเนี่ย ผมว่าละเอียดกว่าผมบรรยายเยอะแยะเลยฮะ เพราะว่าบรรยายก็มีเวลาสั้นๆ 3 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ว่าพอนะ ก็ลองดูนะ วันนี้เนี่ย ผมรวบรวมเอาจากสิ่งประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็นคำถามหรือว่าไม่ว่าจะเป็น จะเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นสิ่งที่ได้สังเกตเห็นในหลากหลายองค์กรก็แล้วกันนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่ายัง อาจจะยังเข้าใจ OKR ได้ไม่ครบถ้วนนะครับ ไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ ก็เลยขออนุญาตจะนำเอาตัวอย่างที่เป็นสัญญาณของการใช้ OKR ที่ผิดวิธีนะมาให้กับทุกท่านได้ฟังด้วย เพื่อบางทีท่านอาจจะทำประมาณนี้อยู่ ท่านจะได้ตระหนักรู้หรือตระหนักคิดนิดนึงว่า เอ๊ะ เฮ้ย อย่างนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับ อย่างแรกเลย ผมคิดว่าอันนี้ เป็นสัญญาณอันหนึ่งที่หลายคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือเข้าใจผิดนะ คือหลายองค์กรเนี่ยพยายามจะหา เทมเพลตที่เป็นลักษณะแบบสำเร็จรูป ที่จะเอาไปใช้ได้เลยกับ OKR ของบริษัทท่าน เข้าใจว่าคนที่ถามมาเนี่ยอาจจะ เรียกว่าถูกสั่งมาอีกทีหนึ่ง เช่น CEO อาจจะบอกว่า เฮ้ย ทุกคนทำ OKR กันนะ แต่ก็ยังไม่มีการถ่ายทอดออกมาว่า OKR มันคืออะไรยังไง คราวนี้เนี่ยคนที่เป็นระดับปฏิบัติการแล้วกัน คนที่เป็นลูกน้องต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องขวนขวายใช่ไหม เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ หลายครั้งหลายหนเขาก็เลยจะมาถามผม เช่น อาจารย์หนูอยู่ฝ่าย HR อาจารย์เขียน OKR ให้หน่อย ว่า HR เนี่ย OKR เขียนยังไงมันถึงจะเป็น OKR ที่ดี คือต้องแยกแยะแบบนี้นะครับ บางคนถามเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจคอนเซปต์ OKR แต่ว่าอยากได้ไอเดีย อันนี้พอไหว แต่ว่าหลายๆ คนเท่าที่ผมเห็นสังเกตวิธีการถามหรือว่าได้ถามกลับไปเนี่ย คือเขาต้องการแบบสำเร็จมาเลยอ่ะอาจารย์ HR เขาใช้ OKR ยังไงหนูก็จะเอาไปใช้เลย ผมก็จะเอาไปใช้เลย คราวนี้ถ้าเกิดท่านถามแบบนี้แสดงว่าท่านเข้าใจ OKR ได้ไม่ครบถ้วน ผมไม่สามารถบอกได้แบบนี้เลยนะครับว่า HR เนี่ย OKR จะต้อง เป็นเรื่องของ การ Objective คือการ recruit คนเก่ง Key Result คือต้องสามารถได้คนเก่งเข้ามาทำงานอย่างน้อย 100 คน ผมบอกแบบนี้ไม่ได้เหตุผล 2 ประการ ประการที่ 1 OKR เนี่ยมันจะต้องลิงก์กับ OKR ระดับบน ซึ่งเวลาท่านถามมาแบบนี้ท่านจะไม่ได้มีโจทย์ระดับบนมาเลย คือเผลอๆท่านจะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่า OKR ระดับบนเนี่ยระดับบนก็คือระดับองค์กรนั้นเนี่ย เขาเขียนว่ายังไง คราวนี้ถ้ามันไม่มีองค์กรเนี่ยเราจะไปเขียน OKR ว่าจะ recruit คนเก่ง recruit คนเก่งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าองค์กรเขาเน้นการลดต้นทุนเนี่ย OKR HR อาจจะไม่ใช่เรื่องการ recruit คนเพิ่มนะ เพราะว่า recruit คนเพิ่มเนี่ยมันเป็นการเพิ่มต้นทุน อย่างน้อยๆ ก็ในระยะสั้นถูกปะ มันจะไม่ตอบโจทย์ OKR ขององค์กรทันทีเลยฮะ OKR ถ้า OKR ระดับบนเป็นลดต้นทุน OKR ระดับล่างอาจจะเป็นเรื่องของการจะทำยังไงก็ตามที่จะทำให้พนักงานเนี่ย จำนวนไม่เยอะแต่ว่าสามารถทำงานได้เก่งขึ้นดีขึ้นมี productivity เพิ่มขึ้น มันจะไปในทิศทางแบบนั้นถูกไหม จะต้องทำให้พนักงานที่มีจำนวนจำกัดเนี่ยแหละทำงานได้มากขึ้น หรือจะเป็นการเพิ่มความสุขในช่วงเวลาที่มันเครียดจะต้องลดต้นทุนเนี่ย HR อาจจะต้องใส่ความสุข จะทำยังไงพนักงานเนี่ยตอนนี้ถูก pressure เข้ามาที่ต้นทุนมันน้อย คนมันอาจจะไม่พอแต่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทำงานได้มีความสุข Key Result คืออะไร อาจจะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของอการวัดระดับความสุขนะครับต้องเกิน 90% 80%ท่านจะเห็นว่ามันคนละมิติกัน แต่ถ้าเกิด ระดับบนบอกต้องการขยายตัว OKR ของ HR ก็อาจจะมาอีกมุมหนึ่ง อาจจะต้องเป็นการ recruit คนเก่ง เพราะฉะนั้นประการแรกเนี่ยมันต้องลิงก์ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าของแต่ละบริษัทเนี่ยมันลิงก์ยังไง อันที่ 2 ต่อให้ท่านบอกมา ผมก็ยังไม่รู้อีกเพราะว่า OKR เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านคิดแล้วท่านอยากทำด้วย ไม่ใช่ OKR เนี่ยคือเป็นคำสั่งนะ OKR เนี่ยมันต้องมาจาก ผมถึงบอกว่า OKR มันมาจากแรงจูงใจภายในอ่ะผมพูดอยู่หลายที่หลายรอบเลยครับว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุดเท่าที่มันจะตอบโจทย์องค์กรได้อะคือมันมี 2 โจทย์อ่ะหนึ่งก็ต้องตอบโจทย์องค์กร 2 มันต้องมาจากแรงจูงใจของเรา คราวนี้ท่านเป็น HR เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าท่านเก่งเรื่องไหน ผมก็ไม่รู้ว่าท่านมีความชอบในเรื่องใด ดังนั้นเนี่ยการที่ผมบอกว่าให้ทำอันนั้นสิอันนี้สิเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ท่านเลย ท่านอาจจะไม่ได้มีทักษะในเรื่องนั้น ท่านอาจจะไม่อยาก contribute เรื่องนั้นก็ได้ ท่านอาจจะไม่อยากทำเรื่องนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าโอ๊ยเอานี้แหละอาจารย์นพดลก็บอกเอานี้ก็เอาอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็น OKR ที่ไม่ได้ตอบโจทย์ใดๆกับท่าน แล้วสุดท้ายท่านก็ไม่อยากทำเพราะว่า ก็ไม่รู้อ่ะก็บอกให้ทำก็เขียนไปแล้วก็ส่งไปถามอาจารย์เขาแล้วอาจารย์ก็บอกแบบนี้คำถามแบบนี้ผมจึงมักจะตอบท่านบอกว่าผมไม่สามารถตอบได้ มันเหมือนอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนท่านลองคิดว่าถ้าท่าน inbox ไปถามใครแบบนี้ท่านจะดูแปลกไหม รบกวนช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าผมชอบอะไร อย่างเงี้ย ผมจะตอบไม่ได้ถูกไหมคนใครก็ตอบคุณไม่ได้คุณนั่นแหละต้องบอก แต่ OKR มันคือแบบนั้นนะครับ OKR มันคือ 1 ตอบโจทย์องค์กร 2 ตอบโจทย์ตัวเอง ถ้าเกิดท่านหา 2 อย่างนี้ได้เจอพร้อมๆกัน ท่านเจอ OKR ที่ดีที่สุดแล้ว ถามว่ามันง่ายไหมไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ให้ท่านลองคิดดูก่อนนะครับ ตอบโจทย์องค์กรและตอบโจทย์ตัวเองครับ ถ้าตอบได้ทั้ง 2 อย่าง perfect นี่คือ OKR ที่ดี เพราะฉะนั้น ผมจึงไม่เคยเขียน OKR ที่มันมีแบบว่าประมาณว่า HR กรุณาใช้ OKR 1 2 3 4 5 แบบนี้ ฝ่ายบัญชีใช้ OKR แบบนี้นะ ฝ่ายการตลาดใช้ OKR แบบนี้ ผมจะหลีกเลี่ยงการตอบแบบนั้นจริงๆ ถ้าท่านแบบแค่อยากให้ยกตัวอย่างเท่าที่เคยเห็น HR ยกได้ แต่ผมจะเตือนไว้เสมอว่าไม่ใช่ลอกไปใช้เลยนะครับ นี่คือสัญญาณที่1นะ คือสัญญาณที่ท่านอาจจะยังเข้าใจ OKR ได้ไม่ถูกต้องนะครับ ในความเห็นของผมก็แล้วกันนะครับ คือท่านต้องการแบบสำเร็จรูปมาเลยอะแล้วเอาไปใช้เลยอะ สัญญาณที่2นะ ที่ผมเริ่มรู้สึกว่าอันนี้จะเริ่มไม่ใช่ OKR แล้ว คือท่านเที่ยวไปเขียน OKR ให้คนอื่นเขาหมดเลย มันมีลักษณะแบบนี้ครับ คือขี้เกียจรอให้ลูกน้องเขียน หรือขี้เกียจจะไปตอบโจทย์ ตอบคำถามลูกน้องบอกว่า บริษัทเขาให้ทำ OKR เดี๋ยวพี่เขียนให้หมดเลย อย่างเงี้ยลูกน้องก็ไม่ได้คิดแล้วแรงจูงใจภายในเขาก็จะไม่มี มันก็เหมือนระบบเดิมๆอ่ะ คือหัวหน้าสั่งมาให้ทำก็ทำตามที่หัวหน้าบอก ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำนะ แต่ถ้าเกิดท่านคิดว่าเฮ้ยอยากให้ทุกคนได้คิดได้ทำ ท่านต้องเปิดโอกาสให้เขาคิดได้ทำจริงๆนะครับ ใช่ครับบางอย่างท่านอาจจะอยากกำหนดให้เขาก็ได้ แต่ว่ามันต้องมีอย่างน้อยๆ มีเปิดให้เขาคิดบ้างแหละ ถ้าไม่เปิดเลย แรงจูงใจภายในเขาก็จะน้อยเขาบอกก็หัวหน้าสั่งมา ไอ้การเขียนเนี่ยบางคนเนี่ยก็เขียนให้ลูกน้องนะ แต่มีบางที่เขียนให้หัวหน้าด้วย อย่างเงี้ยโอกาสล้มเยอะมากนะครับ ผมเคยไปในบางองค์กรนะ บอกอาจารย์ผมอยากให้แบบพนักงานผมได้ OKR เลย ผมก็บอกว่า เฮ้ย ถ้างั้นเนี่ยคุณจะต้องเอา CEO คุณต้องเอาเบอร์หนึ่งขององค์กร แล้วให้เขาเขียน OKR มาก่อน ถ้าเกิดเขาไม่เขียนเนี่ย ลูกน้องก็เขียนไม่ได้ อุ้ยหัวหน้าผมยุ่งเดี๋ยวผมเขียนให้แล้วกัน มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนกับว่า เฮ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมกำหนดทิศทางของบริษัทให้ หัวหน้ายุ่ง ยุ่งอะไรก็ไม่รู้แต่เรื่องการกำหนดทิศทางบริษัท ไม่สำคัญอ่ะผมเขียนให้เองแล้วกัน จับยัดใส่มือหัวหน้า อย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ดูออกเลยนะว่าองค์กรเนี้ยไม่ได้จริงจังกับ OKR สักเท่าไหร่หรอก แค่ได้ยินคนอื่นเขาใช้ก็เลยอยากใช้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหัวหน้าก็บอกว่าไม่อยากเขียนน่ะก็ให้ลูกน้องเขียนให้เลยแกจะเขียนอะไรแกก็เขียนไปเถอะ แล้วเดี๋ยวให้คนอื่นๆเขาทำกันด้วยกันแล้วกันนะ อย่างนี้ไม่ work นะครับ คือสุดท้ายเนี่ย OKR เนี่ยมันถูกผลักดันจากแรงจูงใจภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเขียนเอง ถ้าเบอร์หนึ่งยังไม่มีแรงจูงใจมากพอที่จะเขียน OKR ของบริษัทเนี่ยผมคิดว่า ระดับอื่นๆก็เขาก็คงไม่มีแรงจูงใจละมั้ง เพราะว่ามันเป็น tone at the top อะครับ ในระดับต้นๆยังไม่แคร์สักเท่าไหร่เลย บอกว่าเธอไปเขียนให้ฉันหน่อยแล้วกัน เธอนั่นแหละเขียน ฉันขี้เกียจเขียน เดี๋ยวฉันไปทำอย่างอื่น แต่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในองค์กรณเวลานั้นไม่ใช่เหรอครับ ถ้าท่านฟัง OKR มาตลอดเนี่ยผมจะบอกว่ามันคือ priority อย่างมากเลยนะ ถ้าคนระดับเบอร์หนึ่งขององค์กรยังไม่รู้เลยนะว่า priority คืออะไร หรือไปเที่ยวบอกให้คนอื่นเขียน priority ให้เนี่ย ผมว่ามัน fail นะ ถ้าเกิดเราเอาล่ะหัวหน้าเรามันยุ่งยุ่งมาก ๆ อย่างน้อยๆ คนที่เป็น OKR Champion หรือคนที่ เป็นคนที่จะคอยดูแลเรื่อง OKR ในบริษัทเนี่ย จะไปสัมภาษณ์จะไปพูดคุยก็ยังดีครับ ถ้าเกิดจะจับให้ท่านมานั่งเขียนเองท่านเขียนไม่เป็นเนี่ย ก็ให้ OKR Champion เนี่ยไปถามไปสัมภาษณ์ไปพูดคุย แล้วก็ให้ท่านชัดเจนว่า OKR มันคืออะไร แล้วก็ท่านคิดว่าสิ่งที่เป็น priority คือไง แต่มันควรมาจากท่านนะ มาจากเบอร์หนึ่งขององค์กรนะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่2นะที่มันเป็นอาการของการ คือเริ่มต้นมาแบบนี้โอกาสที่มันจะล้มเหลวสูงนะครับ ตัวอย่างอันสุดท้ายที่อยากจะแชร์ก็คือ มีคนเริ่มบ่นว่า OKR งานเพิ่มว่ะ เป็นภาระเพิ่มเติม คือผมได้ยินคำบ่นแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะตระหนักรู้ทันทีว่า เริ่มจะมาผิดทางแล้ว ถ้าคนคิดว่า OKR เป็นภาระเพิ่มเติมเนี่ยเพราะอย่างไรรู้ป่ะครับ เพราะท่านเป็นคนเขียนเองนะ แล้วถ้าเกิดท่านเขียนแล้วท่านยังไม่ได้ชอบในสิ่งที่ท่านเขียนเนี่ย มันก็แปลว่ามันไม่ work ตั้งแต่ตอนที่ท่านเขียนแล้วอะ ถ้าท่านคิดว่า OKR เนี่ยมันแบบ เสียเวลาว่ะ ทำอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเพราะว่าท่านเขียนขึ้นมาเองเลยนะ เพราะว่ายกเว้นคนอื่นไปเขียนให้ท่าน อันนี้ท่านก็มีสิทธิ์จะบ่นแหละ ว่าอะไรว่าเขียนเฮงซวยไม่ดี ถ้าเกิดท่านเริ่มถ้าเกิดท่านเขียนเองท่านแล้วไปท่านเขียนห่วยๆมันก็เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเองอะ่ะพูดง่ายๆว่า เก็บข้อมูลก็ยากเอาแล้วไปเขียนอันที่เก็บข้อมูลยากทำไมครับ ท่านก็ต้องเขียนอันที่มันเก็บข้อมูลได้ง่าย ได้ชัดเจนถูกไหม แต่ต้องตอบโจทย์องค์กร ผมถึงบอกว่ามันเขียนไม่ง่าย แต่ถ้าเกิดคนเขียนแบบ ไม่ได้เอาใจใส่มันจริงๆอ่ะ ก็เลยเขียนอะไรที่มันแบบตามชาวบ้านเขาบ้าง หรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วก็มาบ่นทีหลังว่า เนี่ยภาระสุดๆ อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าท่านเขียนในสิ่งที่ท่านไม่ได้รักมัน ไม่ได้เชี่ยวชาญ ไม่ได้สนใจมันอย่างแท้จริง แน่นอนเราต้องคิดว่าเป็นภาระแน่นอนครับ นั่น OKR ที่ดีเนี่ยมันอยู่ในมือเราครับ ถ้ามันอยู่ในมือเราเราเขียนแล้วต้องมีแรงจูงใจเพิ่มขึ้นไม่ใช่แรงจูงใจลดลง ถ้าเขียนแล้วมีแรงจูงใจลดลงเนี่ยมันแปลว่าเราเขียนไม่ดี วงเล็บถ้าองค์กรเปิดโอกาสให้ท่านเขียนนะ แต่ถ้าเกิดองค์กรไปบังคับให้ท่านทำมันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็แปลว่ามัน mispractice มันทำไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้ว นะผมยกตัวอย่างนะ เก็บข้อมูลเนี่ย มันคือภาระเพิ่มหรือเปล่า ต้องมานั่งนับเงี้ยเสียเวลาเป็นภาระเพิ่มหรือเปล่า เอางี้ ถ้าผมให้ท่านนับเงินที่ผมจะแจกให้ท่านเนี่ยท่านคิดว่าเป็นภาระเพิ่มไหม คำตอบคือไม่ถูกปะเพราะว่าอะไรก็อยากได้เงินไงอาจารย์ยิ่งให้ผมนับเยอะผมก็ยิ่งได้เงินเยอะอาจารย์นับเท่าไหร่เนี่ยผมไม่คิดว่าเป็นภาระเลย ผมรู้ว่านี่มันคือเงินแต่ผมกำลังจะยกตัวอย่างว่า OKR ที่ดีเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเราเป็นภาระเพิ่มเลย เพราะว่าเรายินดีแล้วเรา enjoy มีความสุขกับการเก็บข้อมูล จะได้เห็นความก้าวหน้าของเรา ผม enjoy ทุกครั้งนะที่ผมเห็นระยะทางที่ผมวิ่ง เพราะอะไรครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมก้าวหน้าไปเรื่อยๆ นี่คือการเก็บข้อมูล แต่ถามว่าเราใช้เทคโนโลยีอะไรมาช่วยไหมได้ครับ ถ้ามันมีโอกาสก็ใช้ได้อย่างผมไม่แน่มานั่งนับ 9 1 9 2 9นะผมก็มีนาฬิกาช่วยเก็บข้อมูลใช่ไหม หรือพอดแคสต์เนี่ยผมเก็บข้อมูลจำนวนการดาวน์โหลดเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดผมจะเก็บแบบละเอียดถี่ยิบเลยนะ ผมทำได้นะ แต่ยากมากเลยนะ เพราะว่าต้องทุกช่องทางมีอยู่ 10 20 ช่องทาง ผมต้องเก็บข้อมูลทุกวันแล้วมาบวกเลข แต่ผมไม่ทำไง ผมก็เลือกบางอันที่ผมเก็บได้สะดวก เช่น ผมเก็บเฉพาะช่องทางเดียว Podbean อันอื่นช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกผมเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่าง Apple Podcast เนี่ยผมไม่ได้ตาม track ผมก็เก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผมเห็นความก้าวหน้าผมก็พอแล้ว เวลาผมตั้งเป้าผมก็ตั้งเป้า อันเฉพาะที่มันอยู่ใน Podbean ซึ่งมันก็กระจายไปหลายที่ อารมณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเริ่มรู้สึกเป็นภาระแล้วตั้งคำถามว่าเอ๊ะอย่างนี้ท่านจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยเก็บได้ไหมท่านจะ ใช้วิธีการใดแบบไหน แต่ส่วนใหญ่พอมีคำว่าภาระเนี่ยมันมักจะมาจาก mindset ว่าเราไม่ได้รักมันจริงๆอ่ะเราไม่ได้ชอบมันจริงๆอ่ะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยบางคนก็รู้สึกแบบนั้นตั้งแต่แรก ซึ่งผมก็บอกได้เลยว่า OKR เนี่ยถ้าเชื่อแบบไหนมันก็ได้แบบนั้นแหละ ผมก็เคารพความรู้สึกท่านนะ จะมาบอกว่าโลกสวยทุกคนจะต้องชอบเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าท่านไม่ชอบเนี่ยท่านก็จะคิดแบบนี้พอคิดแบบนี้ท่านก็จะไม่ทำไม่ทำมันก็จะไม่ work มันเป็น loop ตามปกติเลยฮะ อันสุดท้ายครับอันที่ 4 ถ้าเริ่มมีคำพูดแบบนี้มานะ ว่า OKR นี้ผมก็ทำไม่ได้ เพราะมันไม่เกี่ยวกับผม OKR นั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับผม อันนู้นก็ไม่เกี่ยวกับผม คือทุกอย่างเนี่ย ผม control ไม่ได้เลยสักอย่างผมเคยเจอนะ บางคนบอกผมบอก อันนี้ก็ไม่ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับคนนั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนนี้ อันโน้นก็ขึ้นอยู่กับคนโน้น mindset แบบนี้เป็น mindset ของการแบบ ไม่อยากรับผิดชอบในเรื่องใด ๆ ก็ตามอ่ะเพราะนั้นเนี่ยอย่ามาว่าฉันนะถ้าเกิดฉันจะต้องทำ OKR เนี่ยมันทำไม่ได้หรอก เพราะว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ฝ่ายโน้นฝ่ายโน้นไปหมดเลย ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ขึ้นนะ หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันขึ้น แต่เขาตอนนี้เขากำลังถามเราอะในบทบาทของเราอะเท่าที่เราจะจัดการได้อะมันมีอะไรบ้างครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ซึ่งคำถามที่ผมมักจะตั้งไว้ให้ท่านช่วยตอบก็คือว่าถ้าไม่มีหน่วยงานท่านเนี่ยองค์กร จะแย่ตรงไหนอะ มันต้องมีอะไรที่เป็น contribution ที่เกิดจากหน่วยงานเราจริงไหม คืออะไรที่ต้องเกี่ยวข้องก็เกี่ยวข้องไปไม่เป็นไร แล้ว OKR ไม่ได้ใช้ในการประเมินไง ว่าคนนี้เก่งได้โบนัสเยอะคนนี้ได้โบนัสน้อยไม่ใช่ไงครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวท่านทำไปเถอะ ถึงแม้จะเกี่ยวแล้วท่านทำไม่ถึงก็ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ เนาะแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของท่าน เช่นเขาบอกว่าออก product ไม่ทันไม่ได้เกี่ยวกับผม ก็เอาอันที่เกี่ยวสิครับ อันที่มันอยู่ในมือท่านน่ะ ตัดตรงนั้นมาก็ได้แล้วท่านทำ contribution ตรงนั้นให้ได้มากที่สุดนะ ก็ฝากไว้ 4 ข้อนะ ที่เป็นสัญญาณของการใช้ OKR แบบผิดพลาดหรือไม่สำเร็จสรุปเร็วๆนะ ข้อที่ 1 ต้องการแบบสำเร็จรูปมาเลย ฝ่ายนี้ OKR คืออะไร ฝ่ายนี้ OKR คืออะไร อย่างนี้แปลว่าไม่เข้าใจ OKR ข้อ 2 คือไป คนอื่นไปเขียน OKR ให้คนอื่นอ่ะ หัวหน้าไปเขียนให้ลูกน้องหมดเลย หรือ ไอตัวหัวหน้าบอกให้ลูกน้องเขียนมาให้ด้วยอะไรเงี้ยแสดงว่าท่านไม่เข้าใจนะครับ อันที่ 3 คิดว่า OKR เป็นภาระเพิ่มเติม ไม่ทำให้งานยุ่งโดยไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันที่ 4 คือทุกอย่างไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยว กับดิฉันอะไรเงี้ยคือ ไม่เอาอะพูดง่ายๆซึ่งถ้าเป็นแบบนี้โอกาสที่ท่านคนนั้นน่ะที่complain ในเรื่องประมาณนี้จะไม่สำเร็จกับ OKR ก็มีสูง ซึ่งมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะ เอาละมาถึง part ที่ 2 ที่ผมก็มาทำ OKR ส่วนบุคคลของตัวเองมาตลอด แล้วก็อัปเดตมาทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ อัปเดตต่อนะ1คือ Objective ข้อแรกเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมให้ครบ 60 เล่ม ตอนนี้อ่านไปได้ 49 เล่มนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบอีก 2 เล่ม แล้วก็ในสัปดาห์หน้าน่าจะแตะ 50 ละ อันนี้เกินกว่าเป้าพอสมควรนะครับ 60 ไม่น่ายากมากนักนะครับ แต่มีโน้ตไว้นิดนึงนะ หนังสือภาษาอังกฤษตอนนี้lag ไปนิดนึง คือจริงผมมีเป้าส่วนตัวด้วยว่าหนังสือภาษาอังกฤษอยากได้สัปดาห์ละเล่ม ตอนนี้ตามไม่ทันแล้วไปอ่านภาษาไทยซะเยอะนะ แต่ว่ากำลังจะจบเล่มภาษาอังกฤษอีกเล่มหนึ่งเดี๋ยววันหลังมารีวิวให้ฟังนะ Key Result 1.2 เขียน paper จบ2 paper ก็อยู่ที่ 95%ทั้งคู่ ตอนนี้อยู่ที่การ edit ภาษาแล้ว เกือบจะส่งแล้วนะ ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะได้ส่งก็คือน่าจะได้ 100% paper หนึ่งอีก paper หนึ่งเนี่ย หาจังหวะดีๆ เหลือ revise นิดนึง แล้วก็จะส่งไป edit นะครับ ก็ 95%ทั้ง2 paper นะ Objective ที่ 2 นะครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 เขียนหนังสือสะสมให้ครบ 2 เล่ม เขียนไปแล้ว 1 เล่ม ตีพิมพ์ไปแล้วนะครับ Personal OKR อีกเล่มอยู่ในมือของสำนักพิมพ์ยังไม่ได้ตามเลย เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ อีกเล่มหนึ่งจริงๆมี 3 เล่มเลยนะตอนนี้ อีกเล่มหนึ่งสำนักพิมพ์ก็อาจจะทวงสัปดาห์เดือนหน้านะครับ ก็คงได้ทำนะ Key Result 2.2 มีคนติดตามฟังพอดแคสต์20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ฟังครับ ผม นับเฉพาะทาง Podbean เนี่ยตอนนี้ได้ 9,203 ดาวน์โหลดต่อวันนะครับ Key Result 2.3 มีองค์กรใช้ OKR ครบ 10 องค์กรนะตอนนี้อยู่ที่ 8 องค์กร แล้วคิดว่าคงอยู่ประมาณนี้นะ Objective ที่ 3 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result 3.1 วิ่งสะสม 600 กิโลเมตรน้ำหนัก 78 กิโลกรัม ตอนนี้วิ่งสะสมไปได้ 391.9 นะ ระยะหลังเนี่ยเปลี่ยนเวลาวิ่งมาวิ่งตอนเย็นนะครับ เพราะว่าตอนเช้ามีสอนมีประชุมเยอะมากก็ตอนเย็นก็เริ่ม work นะ แต่น้ำหนักขึ้นนะเป็น 82.9 สัปดาห์ที่แล้ว 82.7 78 นี่ยังไม่ได้คิดเลยนะ แค่เลข 7 ก็ดีใจแล้วตอนนี้นะแต่ยังยากอยู่เลยฮะwork from home มีผลทีเดียวครับนะ Key Result 3.2 อยู่กับครอบครัวสะสมให้ได้ 50 วัน ตอนนี้ 42 วันนะครับ ก็พยายามจะคืออยู่บ้านทุกวันก็จริงนะครับเพราะทำงานจากบ้านเนี่ยสอนจากบ้านประชุมจากบ้าน แต่ว่าผมไม่นับวันพวกนั้นเป็นวันอยู่กับครอบครัวนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องโควิด -19 ก็ย้ำเตือนทุกวันนะครับ ก็ถ้าวัคซีนมาฉีด ผมว่าถ้าท่านไม่ได้ มีโรคประจำตัวอะไรที่มันร้ายแรงเนี่ยผมคิดว่าฉีดได้ทุกคนนะแต่ปรึกษาคุณหมอก็ได้ถ้าท่านไม่แน่ใจ แล้วเรื่องของการพยายามไม่เดินทางไม่ไปสังสรรค์ ถ้าไม่จำเป็นอะไรเงี้ยนะครับ อยู่ห่างถ้าพูดก็พยายามอยู่ห่างๆกันเนี่ยจะช่วยได้เยอะนะครับ ใส่หน้ากากนี่ช่วยได้มากนะครับ ใส่หน้ากากเข้มข้นนะไม่ใช่ใส่แบบจมูกโผล่ใส่ที่คางอะไรเงี้ยนี่ไม่ช่วยเลยนะ แล้วก็สุดท้ายก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงฟ้าร้องเข้ามานิดนึงนะ เพราะว่าตอนอัดเนี่ย แบบฟ้าครึ้มมาก แต่ว่าถ้าไม่อัดเดี๋ยวฝนตกเสียงมันก็เสียงฝนอีก แล้วก็เดี๋ยวมันก็ไม่ได้อัดนะ ก็เลยต้องขออภัยถ้าเกิดท่านได้ยินเสียงฟ้าร้องแทรกเข้ามาบ้างนะ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.